จะเป็นยังไงเมื่อเหล่าเจ้าหญิงในเทพนิยายต้องร่วมมือกันกอบกู้อาณาจักร สวัสดีครับวันนี้จะมาสปอยแอนิเมชันของทางดิสนีย์เรื่อง LEGO Disney Princess The Castle Quest ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขณะราพันเซลกำลังวาดรูปจู่ๆฟ้าก็ร้อง ส่วนสโนไวท์เมื่อจะป้อนแครอทให้เจ้าม้าท้องฟ้าก็มืดครึ้ม ซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่เทียน่าทำอาหาร แล้วหันไปเห็นเมฆก้อนมหึมากำลังเกิดฟ้าแลบฟ้าร้อง จนทำให้โมอาน่าไม่สามารถล่องเรือได้ โดยที่แอเรียลนั้นเมื่อเห็นบรรยากาศแบบนี้ก็รู้สึกสังหรณ์ใจไม่ค่อยดี ที่ปราสาทแกสตันได้จับคิงไทรทันมากักขัง แล้วพยายามจะนำตรีศูลมาเป็นของตนเอง แต่ก็ทำไม่สำเร็จ ดังนั้นพอได้ยินคิงไททันดูถูก มันจะไม่มีวันได้ครอบครองตรีศูลก็สั่งกระจกวิเศษให้แสดงผลงานที่ผ่านมา แต่พอเห็นกระจกวิเศษนิ่ง เลยต้องเปลี่ยนไปเป็นขอร้องแทน ด้านกระจก เมื่อโชว์ของวิเศษทั้งหมดที่แกสตันได้มาครอบครองให้คิงไททันดู แล้วคิงรู้แกสตันทำทั้งหมดนี้เพราะต้องการเพิ่มพลังให้ตัวเอง แถมเห็นทุกอย่างเป็นเกมและการแข่งขัน ก็ท้าทายให้มาต่อสู้กัน โดยถ้ามันแพ้จะต้องปล่อยคิงและคืนของวิเศษทุกอย่าง ซึ่งในทางกลับกันหากคิงแพ้ก็จะยอมมอบตรีศูลและอาณาจักรให้ ซึ่งมันก็ยอมตกลง เมื่อแกสตันขอให้กระจกวิเศษนำนักรบที่กล้าหาญที่สุดของคิงมา กระจกก็พาเจ้าหญิงทั้งห้ามาพบมันทำให้พวกเธอตกใจที่เห็นคิงถูกคุมขังอยู่ หลังเหล่าเจ้าหญิงรู้ แกสตันทำทั้งหมดนี้เพราะต้องการตรีศูลมันก็เสนอบททดสอบ3ด่านให้เหล่าเจ้าหญิงฟันฝ่าแลกกับการปล่อยคิงและคืนของวิเศษ ซึ่งทันทีที่พวกเธอยอมรับคำท้ามันก็ยิงหน้าไม้จนทำให้น้ำภายในตู้ที่คิงอยู่ไหลออกมา แอเรียลเลยตกใจต่างจากมันที่คำไม่หยุด เมื่อแอเรียลรับปากจะช่วยคิงออกมาก็รีบพาเพื่อนๆไปหาประตู แต่ประตูก็ดันมีเยอะเกิน พวกเธอเลยไม่รู้บททดสอบอยู่หลังประตูบานไหนกันแน่ แต่พอนึกขึ้นได้กระจกวิเศษใบมาว่าให้ค้นหาจากภายใน แอเรียลก็หยิบกุญแจที่เธอพกติดตัวออกมา แล้วนำไปไขยังห้องหนึ่งรวมกับโมอาน่า ส่วนที่เหลือก็แยกไปค้นที่อีกห้อง ด้านแอเรียลกับโมอาน่าหลังค้นหาความท้าทายอยู่ในห้องสักพักก็นึกขึ้นได้มีบางอย่างแปลกๆคือพรมหายไป ซึ่งทันทีที่ทั้งคู่หาคำตอบได้ ตู้ก็แสดงความยินดีพร้อมบอก สิ่งที่พวกเธอต้องทำต่อไป คือการตามหาพรมวิเศษ โมอาน่าเลยขอค้นดูในตู้ ซึ่งพอตู้เปิด แกรนมาก็โผล่ออกมา เธอที่แน่ใจนี่คือทางที่จะพาพวกเธอไปพบพรม เลยพาแอเรียลกระโดดเข้าตู้ ส่วนสโนไวท์เทียนนาและลาพันเซล หลังค้นหาบททดสอบในห้องอยู่พักใหญ่ เทียนนากับสโนไวท์ก็เห็นผมของราพันเซลเปล่งแสง เลยมั่นใจ บททดสอบในด่านนี้คือการตามหาดอกตะวันฉาย ซึ่งทำให้ผมของราพันเซลเปล่งแสง ทันใดนั้นเทียนนาก็สังเกตเห็นตำราอาหารของพ่อทำให้เธองุนงงตำรามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง ราพันเซลเลยบอกถ้าอยากรู้ก็ต้องเปิดดู ซึ่งทันทีที่เปิดประตูมิติก็โผล่ออกมาแล้วดูดพวกเธอเข้าไป ด้านแอเรียลกับโมอาน่าทั้งคู่โผล่มายังเกาะแห่งหนึ่ง แอเรียลที่เห็นรอยเท้าเลยเดินตาม กระทั่งไปพบกับต้นมะพร้าวที่มีสัญลักษณ์ พวกเธอเลยคิดคงมีอะไรซ่อนอยู่ แล้วก็เป็นไปตามคาด คือใต้พื้นทรายมีหีบที่บรรจุแผนที่ หลังแอเรียลได้ยินโมอาน่าบอก สามารถใช้ทักษะของตัวเองพาไปยังตำแหน่งในแผนที่ แอเรียลก็รีบกระโดดลงน้ำแล้วกลายร่างเป็นนางเงือก โมอาน่าที่เห็นเลยเซ็งเพราะเธอกลายร่างเป็นเงือกไม่ได้ทว่าก็ไม่มีปัญหา เพราะต่อให้เธอไม่มีหางก็ยังสามารถสร้างเรือได้อยู่ดี ในขณะที่แอเรียลกับโมอาน่าออกเดินทาง ทางด้านสโนไวท์เทียนนาและลาพันเซลก็ไปโผล่ยังป่าน่ากลัวแห่งหนึ่ง ซึ่งสโนไวท์ก็สติแตกมากกว่าเพื่อน แต่พอได้รับกำลังใจก็เลิกกลัวแล้วเล่าให้ฟัง ตัวเองเคยผ่านป่าแบบนี้มาแล้ว ที่มีหมีหิวโหย แมงมุมกินคน blah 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 สุดท้ายเพื่อนๆที่คอยปลอบเลยกลายเป็นหวาดกลัวแทน ด้านแกสตันขณะกำลังโม้คิงก็สงสัยทำไมมันถึงบอกกระจก พวกเจ้าหญิงจะไม่สามารถผ่านด่านที่ 3 ได้ มันเลยเฉลย เพราะ2ด่านแรกเป็นบททดสอบไหวพริบและความกล้าหาญแต่ด่านที่ 3 ไม่มีบททดสอบเป็นแค่กับดัก นั่นเลยทำให้คิงโมโห แต่สักพักก็กลับมามั่นใจว่าพวกเจ้าหญิงจะต้องผ่านไปได้ทุกด่าน มันที่รู้อย่างนั้นเลยใช้พลังสร้างเมฆฝนเพื่อขัดขวางภารกิจของพวกเธอ หลังโมอาน่ากับแอเรียลโดนคลื่นซัดจนเรือล่ม ทั้งคู่ก็เรียกหาความช่วยเหลือ จนแอเรียลได้ปลาโลมามาช่วย ส่วนโมอาน่าก็ได้ขี่โอเชียลและตามแอเรียลไป ขณะราพันเซลกำลังเล่าถึงความพิเศษของดอกตะวันฉาย ผมของเธอก็เปล่งแสง เธอเลยคิดว่าดอกไม้ต้องอยู่แถวๆนี้แน่ ทันใดนั้นต้นไม้ก็เคลื่อนไหว ทุกคนเลยตกใจ โชคดีที่นั้นเป็นแค่เพียงสกัง ด้านโมอาน่ากับแอเรียลในที่สุดก็เดินทางมาถึงเกาะตามแผนที่แล้วก็พบกับโจรสลัดที่กำลังขนสมบัติขึ้นเรือซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีพรมวิเศษอยู่ด้วยพวกเธอเลยต้องแอบขึ้นเรือเพื่อไปขโมยพรมออกมาส่วนราพันเซลขณะเดินตามเจ้าเซอร์กังแล้วเก็บดอกไม้ไปเรื่อยก็เจอหมาป่าเลยบอกให้เพื่อนๆรีบหนีโดยที่ตัวเองนั้นวิ่งนำหน้าเพื่อนๆไปแล้วซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่โมอาน่าและแอเรียลแอบขึ้นเรือได้สำเร็จจึงวางแผนปล่อยปืนใหญ่เพื่อสร้างความโอลหม่านจังหวะที่แอเรียลและโมอาน่าเห็นพวกโจรสลัดกำลังวุ่นก็พากันลอบเข้าไปยังห้องเก็บของทว่าโมอาน่าก็ถูกจับได้เธอจึงต้องอยู่ต่อสู้กับพวกโจร ด้านราพันเซลเธอกับเพื่อนๆวิ่งหนีกันไปคนละทิศคนละทางสโนไวท์ที่จนมุมเลยนำเจ้าสกังมาทำเป็นอาวุธในขณะที่เทียนาก็หยิบไม้ขึ้นมาแล้วปาออกไปหมาป่าที่กำลังจะเข้ามาเล่นงานเลยวิ่งไปเก็บไม้ก่อนสักพักจะวกกลับมาหาเธออีกหลังราพันเซลปล่อยผมแล้วหนีขึ้นต้นไม้ไปได้เธอที่เห็นเพื่อนๆกำลังลำบากก็ตัดสินใจโหนตัวไปช่วยสโนไวท์ก่อนจากนั้นก็ตามไปช่วยเทียนาอีกทีซึ่งพอทุกคนปลอดภัยทั้งหมดก็นั่งพักทว่ากิ่งไม้ก็ดันหักพวกเธอเลยตกไปอยู่ในวงล้อมของหมาป่าทำให้ทุกคนหวาดกลัวมากด้านแอเรียลเธอปลอมตัวเป็นหุ่นเมื่อเห็นโจรสลัดแต่สักพักก็แสดงตัวและเข้าต่อสู้กับพวกมันเช่นเดียวกับโมอาน่าที่ในเวลานี้ก็กำลังจัดการกับพวกโจรที่อยู่ด้านนอกหลังถูกล้อมสโนไวท์ก็ใช้ทักษะของเธอสื่อสารกับพวกหมาป่าจนในที่สุดจากหมาป่าดุร้ายก็กลายเป็นลูกหมาที่แสนเชื่องเพื่อนๆเห็นอย่างนั้นจึงเข้าไปร่วมวงสุดท้ายพวกหมาป่าเลยนำทางพวกเธอไปหาดอกตะวันฉาย ในเวลาที่ราพันเซลและเพื่อนๆเจอดอกตะวันฉายทางด้านแอเรียลที่จัดการพวกโจรสลัดลงได้ก็เจอกับพรหมวิเศษแต่ยังไม่ทันได้ช่วยกัปตันกับเจ้านกคู่ใจก็มาเจอเธอเข้าซื้อก่อนด้านราพันเซลกับเพื่อนๆขณะจะเก็บดอกตะวันฉายก็ถูกเหล่าปีศาจต้นไม้เล่นงานซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่โมอาน่าเล่นกับปืนใหญ่เพลินเลยเผลอถลายลงไปยังห้องเก็บของจนช่วยแอเรียลที่กำลังจะถูกกัปตันเล่นงานได้ทันเวลาพอดีส่วนเทียนาและเพื่อนๆแทนที่จะกลัวพวกต้นไม้ปีศาจกลับฮึดสู้ในขณะที่แอเรียลก็คิดแผนบางอย่างขึ้นมาได้จึงนำคบเพลิงมาจุดปืนใหญ่แล้วยิงเรือทำให้กัปตันตกใจเพราะเรือกำลังเจอจมพรหมวิเศษที่หลุดจากการจองจำเลยรีบพาเธอกับโมอาน่าหนีไป เมื่อสโนไวท์กับเพื่อนๆต่อสู้จนเอาชนะพวกปีศาจต้นไม้แล้วเด็ดดอกตะวันฉายมาได้ประตูมิติก็เปิดพวกเธอจึงกลับมายังปราสาทอีกครั้งนั่นเลยทำให้แอเรียลกับโมอาน่าที่ผ่านด่านตามหาพรหมวิเศษก็ได้กลับมายังปราสาทเช่นกัน ด้านแกสตันเมื่อเห็นเหล่าเจ้าหญิงผ่านบททดสอบและกำลังจะเข้าสู่ด่านสุดท้ายก็ขำไม่หยุดคิงไททันที่รู้นั่นเป็นอุบายเลยกังวลส่วนเหล่าเจ้าหญิงเมื่อเข้าสู่ประตูสุดท้ายที่เป็นรูปมังกรทีแรกก็นึกว่าจะเป็นคำอุปมาอุปไมยแต่พอได้ยินเสียงของมังกรแล้วเห็นเปลวไฟอยู่ไกลๆก็เริ่มไม่ค่อยแน่ใจแต่ก็ยังคงมุ่งหน้าเดินกันต่อไปครับระหว่างเดินทางสโนไวท์ที่มัวหันไปทักทายนกก็คลาดกับเพื่อนๆในขณะที่ราพันเซลก็นึกขึ้นได้ว่าควรทำสัญลักษณ์ไว้จะได้ไม่เดินหลงทว่าพอทำเสร็จกลับหาเพื่อนๆไม่เจอทำให้เธอกลัวซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่โมอาน่าเห็นแกรนมามาปรากฏตัวจึงเรียกเพื่อนๆให้ตามไปแต่เพื่อนๆก็ตามไม่ทันเลยพลัดหลงกับโมอาน่าโดยที่เทียนากับแอเรียลก็มัวพะวงเกิดอะไรขึ้นจนกำแพงต้นไม้ได้โอกาสขึ้นมาแทรกกลางระหว่างพวกเธอทำให้ตอนนี้เจ้าหญิงแต่ละคนจึงต่างมองไม่เห็นกันละกันด้านเทียนาเธอสงสัยอะไรทำให้กำแพงต้นไม้งอกขึ้นมาซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่สโนไวท์เสียใจเพราะเพื่อนๆหายไปจึงเหมือนตัวเองไม่มีเพื่อนเลยไม่รู้แล้วว่าตัวเองเป็นใคร ซึ่งพอเธอคิดแบบนั้นกำแพงต้นไม้ก็งอกขึ้นมาอีกเธอที่โมโหเลยบอกเธอรู้แล้วตัวเองคือสโนไวท์ที่รอดชีวิตจากป่าบลาบลาบลาจากนั้นก็หยิบขวานขึ้นมาฟันจนกำแพงต้นไม้ค่อยๆทลายลงส่วนลาพันเซลขนาดโทษตัวเองต้องติดอยู่ที่นี่เพราะมัวทำสัญลักษณ์ก็ฮึดบอกกับตัวเองใหม่เธอจะไม่มีวันยอมติดอยู่ที่นี่และถูกจับเป็นเชลยอีกทันใดนั้นกำแพงต้นไม้ที่ขวางอยู่ด้านหน้าก็เลือนหายไป ด้านโมอาน่าเธอรู้สึกไม่ดีเพราะเป็นผู้นำทางที่แย่แต่สักพักก็นึกขึ้นได้บางทีเธออาจไม่ได้หลงทางแค่ต้องเชื่อใจตัวเองซึ่งพอเธอคิดได้อย่างนั้นกำแพงต้นไม้ก็ค่อยๆหายไปผิดกับเทียนาที่เริ่มกลัวจนกำแพงต้นไม้งอกมาประชิดมากขึ้นเธอที่หมดความอดทนเลยบ่นเธอจะไม่มีวันยอมให้เจ้าพวกต้นไม้นี้ชนะเธอนั่นเลยทำให้กำแพงต้นไม้ทลายจนเธอได้พบกับแอเรียลอีกครั้งจึงบอกกับแอเรียลเธอรู้วิธีเอาชนะต้นไม้พวกนี้แล้วเพราะเมื่อไรก็ตามที่เราสงสัยต้นไม้พวกนี้จะงอกขึ้นมาแต่เมื่อเราคลายความสงสัยต้นไม้พวกนี้จะถูกทำลายลง หลังเทียน่านำยางจากต้นไม้ไปทามือให้แอเรียลแอเรียลก็ปีนขึ้นด้านบนเพื่อใช้เสียงร้องนำทางเพื่อนๆจนทุกคนตามหากันเจอแล้วกลับมารวมกันได้อีกครั้งนั่นเลยทำให้แกสตันโมโหมากส่วนเหล่าเจ้าหญิงหลังพิชิตเขาวงกตได้จังหวะที่จะต้องไปยังทางออกแกสตันก็บังคับมังกรมาขวางแล้วจะต่อสู้กับพวกเธอแต่พวกเธอก็ไม่ต้องการต่อสู้เพราะจะไม่ยุติธรรมเนื่องจากมังกรบาดเจ็บเลยจะทำการรักษาให้มังกรก่อนทำให้แกสตันโมโหแล้วก็ไม่แคร์หรือสนใจเจ้ามังกรเลยดังนั้นพอเจ้ามังกรได้รับการรักษาแล้วเห็นแกสตันจะทำร้ายเหล่าเจ้าหญิงเลยปกป้องพวกเธอจากนั้นก็รีบให้พวกเธอหนีเพราะทางออกกำลังจะปิดซึ่งก็ทันเวลาพอดี หลังเจ้ามังกรกำจัดแกสตัน ก็เป็นเวลาเดียวกับที่เหล่าเจ้าหญิงกลับมายังปราสาท แอเรียลที่เห็นคิงหมดสติเพราะขาดน้ำจึงรีบไปนำตรีศูลมาแล้วรวมพลังกับเพื่อนๆ จนท้ายที่สุดก็ช่วยคิงเอาไว้ได้ทำให้ทุกคนดีใจ เพราะนอกจากจะเห็นคิงปลอดภัย ของวิเศษทุกอย่างก็ถูกส่งกลับคืน ที่สำคัญก็ได้รู้จากกระจกวิเศษ พวกเธอจะอยู่ร่วมกันที่นี่นานเท่าไหร่ก็ได้ จนกว่าจะเลือกกลับบ้าน ซึ่งประตูวิเศษในแต่ละห้องของพวกเธอจะเป็นคนส่งพวกเธอกลับเอง เมื่อเหล่าเจ้าหญิงไปเลือกห้องที่พวกเธอเจอพัก ทั้งหมดก็กลับมารวมตัวกัน จากนั้นก็ออกมามองดูปราสาทด้วยกันอย่างมีความสุข สรุปนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของแกสตันที่ต้องการครอบครองตรีศูลเลยจับตัวคิงไททันมาและทำข้อตกลง หากตัวแทนของคิงแพ้การแข่งขัน จะต้องมอบตรีศูลและอาณาจักรให้มันทว่ามันก็โชคร้ายที่ตัวแทนของคิงเป็นเหล่าเจ้าหญิง ดังนั้นมันจึงพ่ายแพ้อย่างราบคาบ ก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง LEGO Disney Princess หนังได้คะแนนจาก IMDb 6.4 คะแนน เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ แชร์ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ